เขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่างั้นนายก็ตายตามพวกมันไปด้วยเลยละกัน พระเอกเขาต้องใช้จังหวะนี้รีบพาพวกนักวิจัยหนี แต่ทางด้านซาโต้เขาก็ยังคงตามไล่ล่าไม่ยอมหยุด และเท่านี้ไม่พอ ซาโต้เขาก็ยังโชว์พลังที่ซ่อนอยู่ของพวกอาจีนให้กับพระเอกดู โดยการเรียกใช้ร่างอสูรที่อยู่ในตัวของเขา และทันใดนั้นเอง ร่างอสูรของพระเอกมันก็ค่อยๆลอยออกมาจากตัวของเขา คราวนี้ล่ะ อสูรทั้งสองตัว ต่างก็บู๊ต่อสู้กันอย่างแหลกลาน ซึ่งการปรากฏกายของร่างอสูรของพระเอกนั้น มันก็ทำให้ซาโต้ก็ต้องตกใจ เพราะอสูรของพระเอกมันก็มีความคิดเป็นของตัวมันเอง และสามารถทำในสิ่งที่มันอยากทำได้ ซึ่งหลังจากที่พระเอกนั้นเขาสามารถหนีออกไปจากตึกนี้ที่สำเร็จแล้ว ทางด้านซาโต้เขาก็เดินมาหาทานากะ พร้อมพูดบอกกับเขาไปว่าตอนนี้ฉันจะปล่อยมันไปก่อน ยังไงฉันก็จะพาเขาเข้าร่วมกลุ่มของพวกเราไปได้ ซึ่งพอทุกคนรู้ว่าพระเอกนั้นเขาก็มีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง ที่ตอนนี้เธอก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งทางด้านโทสกิหัวหน้าของหน่วยวิจัยอาจิน เขาก็ได้ส่งบริการสาวที่เป็นอาจินฝ่ายมนุษย์ ให้ตัวเธอนั้นมาสอบถามข้อมูลกับน้องสาวของพระเอก แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเอง ทางด้านธนากะ เขาก็ได้ใช้ร่างอสูรของเขาโผล่เข้ามาในห้อง พร้อมกับจัดการปิดจ็อบบริการสาวคนนี้ แต่ทว่าพอธนากะเขารู้ความจริงว่าตัวของเธอนั้นก็เป็นอาจินด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็ต้องตกใจ เพราะไม่เคยมีใครรู้ความลับนี้มาก่อน และในขณะที่ร่างอสูรของเขาทั้งคู่กำลังบู๊ต่อสู้กันอยู่นั้น ทางด้านบริการสาว เธอจึงใช้จังหวะนี้รีบพาน้องสาวของพระเอกหนี ออกมาที่ด้านนอกที่ทันเวลา